ไม่มีมันเป็นยิ่งอันตรายกว่าอีกที่ให้เขาขายประชาชน คือมันต้องต้องยอมรับด้วยอะนะในเรื่องของการค้าบางทีก็ก็ เดี๋ยวนี้ถ้าตัวนั้นให้ใครบ้างอะเป็นเจ้าพนักงาน
อันนั้นที่เจ้าพนักงาน
ต้อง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 มีบัตรต้องมีเจ้าพนักงานอย่าเพิ่งมีถึงขั้นนั้น กว่าจะซื้อที่ตรงไหนนะ
แฟนผมฝ่ายจะซื้อ ข้อมูลพวกนี้เนี่ย ข้อมูลพวกนี้ผม
สิ่งของนั้น
ซึ่ง ซึ่งมีอยู่เท่าไหร่มีประมาณนี้หรือว่ามีมากกว่านี้
แค่นี้เลยค่ะ
แล้วแล้วตอนนี้
ไม่มีของขายเลยค่ะ
เดี๋ยวนะนำเข้าส่งออกเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้อง
หลบทีหลัง ไม่ค่อยเห็นเลย
ของเด็ก
ดูเลข ดูเลข แต่ก็ได้วันละสี่วันละสี่วันละสี่คือมันแพ็ค ในสี่แพ็คนั้นมี
สี่ร้อยห้าสิบบาท
แผ่น
อ๋อไม่ไม่ใช่
แผ่นละสิบบาทพี่
ค่ะ
เจ็ดสิบห้า
มันจะไม่สามารถที่ว่าจะควบคุมได้ว่ามันจะ
หมดเลย
คือคือตอนที่ไม่มีโรคนี้แผ่นระบาด แต่พอแผ่นระบาดมันจะ
ขายเกินราคานะ
ไม่ทราบเลยค่ะ
อย่าไม่ทราบน้องต้องรู้นี่นี่
หนึ่งแสนแล้วก็ไม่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 เห็นด้วยมองไม่เห็น
ไม่ได้